เพื่อนๆที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการสร้างบ้านมาก่อน ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานตกแต่งภายในมาก่อน คงจะแปลกใจนะถ้าผมจะบอกว่าช่างที่มาทำงานตกแต่งภายในให้กับเราเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 10 ชุดด้วยกันนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีมากถึงเกือบ 20 ชุดก็เป็นไปได้ ในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะมีความต้องการพิเศษ เป็นต้นว่าอาจจะมีห้องซาวน่าห้องอบไอน้ำ steam นะฮะสระว่ายน้ำหรือติดตั้งโซลาร์เซลล์พวกนี้ก็จะจำนวนช่างก็จะเยอะขึ้นตามลำดับนะฮะอาจจะถึงเกือบ 20 ชุดด้วยซ้ำไปนะฮะหรือในงานที่สเกลที่ไม่ใหญ่นักนี่อาจจะมีช่างเพียง 2-3 ชุดก็เป็นไปได้ เป็นเพราะว่า 1 ก็คืองานสเกลเล็ก 2 ก็คือว่าช่างอาจจะทำงาน 2-3 หน้าที่นะฮะเป็นต้นว่าช่างไม้เนี่ยทำงานเดินสายไฟเองนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะเพราะว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยควรจะเลือกใช้ช่างไฟฟ้ามาเดินจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาในอนาคตเนี่ยซ่อมยากครับเพราะมันอยู่ภายในตู้ built-in อยู่ภายในผนังอยู่ภายในฝ้านะครับหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องอัคคีภัยสายไฟลัดวงจรขึ้นมาในภายหลังก็อาจจะมีปัญหาเรื่องไฟไหม้ขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยระบบไฟฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆต้องเรียกช่างไฟมาทำงานให้โดยเฉพาะนะครับ ลำดับของการทำงานของช่างที่มี10กว่าชุดเนี่ยจะตีกันแน่นอนเลยถ้าเราจัดลำดับจัดระเบียบไม่ดีนะฮะเราควรจะทราบนะฮะถึงแม้ว่าเพื่อนๆอาจจะจ้างผู้ควบคุมงานจ้าง consult มาดูแลงานนะครับลำดับความสำคัญของงานเนี่ยมันทำให้งานเนี่ยเดินไปอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่ต้องมาลื้อมาแก้กันภายหลังนะฮะมีการเตรียมงานสำหรับช่างในชุดถัดๆไปนะฮะดังนั้นเนี่ยเราควรจะทราบว่ามีช่างกี่ชุดแล้วก็ลำดับการทำงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับช่างชุดแรกก็คือช่างไม้หรือช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับช่างชุดนี้ก็จะทำงานติดตั้งตู้เสื้อผ้า ชุดครัว ตู้โชว์ ชั้นวางหนังสือติดตั้งคิ้วติดตั้งบัวหรือว่าติดตั้งผนังตกแต่งนะฮะอันนี้เป็นงานของช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ2ก็คือช่างสีเฟอร์นิเจอร์ built-in ช่างสีเฟอร์นิเจอร์ built-in กับช่างไม้ก็จะมาคู่กันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทีมเดียวกันรู้จักกันนะฮะ ช่างสีนี่ก็จะทำงานล่วงหน้าตั้งแต่อยู่ที่โรงงานแล้วนะฮะก็คืออาจจะทำงานสีรองพื้นบางส่วนไปก่อนนะฮะแล้วก็มาเก็บงานสีภายหลังเมื่องานตู้ทั้งหลายเสร็จนะครับหรือเพื่อนๆมีงานสีเพิ่มเติมนะครับเป็นต้นว่าไปกั้นผนังขึ้นมาใหม่นะครับหรือต้องการงานสีเพิ่มเติมเนี่ยช่างสีเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยก็จะทำงานสีพลาสติกสีทาภายในได้ นะครับ 3 ก็คือช่างทำงานฝ้าเพดานผนังเบานะครับ ช่างพวกนี้ก็จะทำงานกั้นผนังเบา หรือว่าทำฝ้าหลุมต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็วัสดุที่ใช้ก็ส่วนใหญ่เป็นพวกยิปซัมแล้วก็โครงเหล็กชุบสังกะสีนะฮะในกรณีที่เพื่อนๆทำงานกั้นผนังเนี่ยผมไม่แนะนำให้ก่ออิฐฉาบปูนนะฮะพวกนี้มันจะเป็นงานที่ทำให้โครงสร้างมีปัญหานะเพราะว่าบ้านเนี่ยเราไม่ได้เตรียมโครงสร้างมารองรับกำแพงหนักๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มันเป็นงานสกปรกด้วยมันมีน้ำมีอะไรต่ออะไรเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ผนังเบาในการกั้นห้องจะดีกว่า หรือว่าเป็นงานปุ โครงไม้ก็สามารถทำได้นะครับ ช่างชุดที่ 4 ก็คือช่างระบบไฟฟ้าครับช่างระบบไฟฟ้านี่ก็จะทำงานเดินสายไฟฟ้า สายสัญญาณโทรศัพท์ สายสัญญาณทีวี ระบบแลนนะฮะไปตามจุดต่างๆ ที่เราได้ทำการตกแต่งภายในแล้วก็ได้การวางแผนไว้นะฮะหรือว่าทำตกแต่งหลุมฝ้านะฮะจัดระเบียบดวงโคมใหม่นะฮะจัดกลุ่มดวงโคมใหม่ก็จะเป็นงานของช่างไฟฟ้าที่จะต้องมาเดินท่อ สายไฟทั้งหลายเนี่ยให้เสร็จก่อนที่งานเฟอร์นิเจอร์ built-in จะเข้ามาก่อนที่งานฝ้าจะเข้ามานะครับเดินท่อเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ และจึงมาติดตั้งดวงโคมติดตั้งสวิตช์ปลั๊กในภายหลังเมื่องานเฟอร์นิเจอร์ built-in เสร็จนะครับ ช่างชุดต่อมาก็คือช่างระบบประปาครับก็ทำงานเดินท่อประปาที่เพิ่มเติมเป็นต้นว่าอาจจะติดตั้งอุปกรณ์ ซิงค์ล้างจานขึ้นมาใหม่ หรือว่าติดตั้งปั๊มน้ำก็ช่างประปาก็จะเข้ามาทำในช่วงเวลานั้นนะครับ เช่นเดียวกันครับก็คือถ้ามันจะมีระบบท่อทั้งหลายเนี่ยก็คือควรจะเดินท่อให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาติดตั้ง ซิงค์ติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำกันภายหลังนะครับ ช่างชุดที่ 6 ก็คือช่างระบบเครื่องปรับอากาศครับ เครื่องปรับอากาศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะติดตั้งสุดท้ายนะฮะแต่ผมแนะนำว่าถ้าให้ดีเนี่ยควรจะมาเข้ามาตอนช่วงที่เริ่มตกแต่งนะครับ ก็คือมาเดินท่อน้ำยาท่อน้ำทิ้ง ไว้ก่อนนะครับสมมติถ้าในกรณีที่เพื่อนๆติดแอร์ที่อยู่บนฝ้าเพดานนะฮะก็คือควรจะเดินท่อน้ำยาท่อน้ำทิ้งไว้ที่เหนือฝ้าเพดานก่อน แล้วถึงจะมาติดตั้งเครื่องแอร์ภายหลังเมื่องาน built-in เสร็จหรือว่างานตกแต่งฝ้าเสร็จนะครับ หรือถ้าอยู่ในผนังเนี่ยก็ควรจะซ่อนท่อได้ก็ควรจะซ่อนนะฮะแต่ว่าเน้นเรื่องของการ service แล้วก็ ท่อเนี่ยต้องมีใส่ฉนวน เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่า ท่อน้ำยาหรือว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันจะมีไอน้ำหยดออกมาเป็นการ condense ของน้ำที่เกิดจากความเย็นนะครับ มันจะซึมออกมาถ้าเราไม่ใส่ฉนวนเนี่ยมันก็จะทำให้ฝ้าเนี่ยหรือว่าผนังที่เราไปปิดมันอยู่เนี่ยมันจะมีความชื้นขึ้นมา ดังนั้นเน้นก็คือว่าต้องต่อท่อให้ดีอย่าให้รั่ว แล้วก็ต้องใส่ฉนวนนะครับ ช่างต่อมาก็คือช่างที่ทำงานระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในครัวนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าภายในครัวเป็นต้นว่าเครื่องดูดควัน hood นะฮะหรือว่าเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาอบ built-in ไมโครเวฟ built-in เนี่ยผมแนะนำว่าให้ช่างของบริษัทนั้นๆมาทำการติดตั้งจะดีกว่านะฮะเพราะว่าอะไหล่เขาพร้อมแล้วก็เขาจะเข้าใจอุปกรณ์ไฟฟ้าของเขาได้ดีกว่าที่เราจะไปเอาช่างไฟฟ้าหรือช่างคนอื่นมาติดตั้งนะฮะเพราะว่าในกรณีที่มันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้รับผิดชอบสินค้าของเขาด้วยนะฮะไม่มาการเคลมกันว่าติดตั้งไม่ถูกต้องโดยคนอื่นนะฮะทำให้เขาเสียหายอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการตัดปัญหาแล้วก็เอาชัวร์ๆเลยก็คือเรียกเขามาติดตั้งดีกว่านะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงก็ น่าจะ ให้เขานะครับ ช่างต่อมาก็คือช่างที่เดินระบบสัญญาณกันขโมยหรือว่าระบบ fire alarm ระบบ smoke detector นะฮะระบบ fire alarm เนี่ยก็เราซื้ออุปกรณ์ของเขาด้วยแล้วก็ซื้อระบบการติดตั้งด้วยก็ควรให้เขามาเดินสายให้เรียบร้อยไว้ก่อนที่อยู่ในงาน built-in ของเรานะฮะแล้วก็ค่อยมาติดตั้งอุปกรณ์ในภายหลัง smoke detector ก็คือเป็นเครื่องตรวจจับควันนะครับก็จะมีปัญหาว่าถ้าเกิดมีควันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเตือนให้เรารู้ก่อนที่จะมี ไฟไหม้เกิดขึ้นนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำโดยเฉพาะที่อยู่ในครัวนะฮะน่าจะติดตั้ง smoke detector นะฮะต่อมาครับก็คือระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มักจะจบที่จุดใดจุดหนึ่งนะฮะเป็นต้นว่าอยู่ในโถงของบ้านหรือว่าอยู่นอกบ้านนะฮะ ช่างอินเทอร์เน็ตก็จะติดเดินสายแล้วก็มาจาก นอกอาคารนะฮะแล้วก็เข้ามาในส่วนของบ้านเราแล้วก็ติดตั้งเราเตอร์ไว้นะฮะต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นงานของช่างไฟฟ้าละที่จะเชื่อมต่อจากเราเตอร์ที่ช่างอินเทอร์เน็ตติดตั้งเนี่ย ส่งสายสัญญาณไปยังจุดต่างๆที่ช่างไฟฟ้าเดินสายแลนไว้นะฮะ ช่างชุดต่อมาก็คือช่างกระจกครับช่างกระจกก็จะเป็นงานที่พัวพันกับงานเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับในงานเฟอร์นิเจอร์ built-in มักจะมีชั้นกระจกวางของหน้าบานตู้โชว์นะฮะหรือว่าตู้เสื้อผ้ากระจกเงาพวกนี้ช่างกระจกก็จะมาติดตั้งเมื่องาน built-in เสร็จนะครับ ช่างต่อมาก็คือช่าง ปูพื้นหินหรือปูกระเบื้องนะครับพวกนี้ก็จะเสร็จควรจะเสร็จก่อนที่งาน built-in เข้ามานะครับเพราะว่าเราควรจะปูพื้นให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ถึงมาตั้งตู้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเราต้องหาวิธี protect ให้ดีๆนะครับเพราะว่าพื้นพวกนี้เป็นรอยง่ายและซ่อมยากมากกระเบื้องแตกเนี่ยซ่อมยากมากนะครับแล้วก็เวลาช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in เข้ามาเนี่ยก็จะมีนั่งร้านมีอุปกรณ์เลื่อยหรือเครื่องมือเครื่องจักรของเขาเนี่ยถ้าหล่นเนี่ยก็จะทำให้พื้นของเราเสียหายนะครับผมแนะนำว่าต้อง protect แบบนี้ครับก็คือ protect โดยการ เช็ดทำความสะอาดพื้น อย่าให้มันมีเศษฝุ่นก่อนนะฮะแล้วก็ปูกระดาษลูกฟูกเข้าไปชั้นหนึ่งก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยปูไม้อัด หรือว่าแผ่น MDF บางๆ สัก 3 มิลเนี่ยทับเข้าไป แล้วก็ปิดเทปกาวนะฮะไม่ให้มันแผ่นมันดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยก็จะช่วยป้องกันเรื่องของความเสียหายได้ดีทีเดียวนะครับ ช่างชุดต่อมาก็คือช่างปูพื้นไม้ปาเก้หรือว่าปูพื้นไม้ลามิเนตหรือปูกระเบื้องยานะครับพวกนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็คือต้องมีการ protect เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องรอยขึ้นมาเนี่ยก็แก้ยากครับ ช่างต่อมาก็คือช่างที่ทำงานผ้าม่านวอลเปเปอร์นะครับช่างผ้าม่านวอลเปเปอร์เนี่ยทีหลังสุดเลยครับ แต่ว่าเขาจะเตรียมงานก่อนก็คือเขาจะวัดขนาด หน้าต่างนะครับ เพื่อจะได้ ไปตัดผ้าม่านไว้ล่วงหน้า หรือว่าวอลเปเปอร์นี่ก็คือเตรียมงานไว้ล่วงหน้านะครับเขาจะมาติดตั้งเมื่องานทุกอย่างเสร็จงาน built-in เสร็จไม่มีใครเข้าแล้วเนี่ยเพราะว่างานผ้าม่านงานวอลเปเปอร์เป็นงานที่สะอาดนะครับ ก็จะต้องติดตั้งทีหลังนะครับ ช่างชุดต่อมาช่างชุดที่ 14 ก็คือช่างที่ทำงานเหล็กดัดมุ้งลวดนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทเดียวกันเป็นร้านเดียวกันนะครับ ก็มาติดตั้งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีติดขัดใครอยู่แล้วนะครับ ช่างชุดต่อมาก็คือช่างที่ติดตั้งระบบซาวน่า steam นะฮะในกรณีที่เพื่อนๆมีความต้องการพิเศษแบบนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการเดินท่อระบบประปา เดินท่อน้ำทิ้งไว้ก่อน เดินสายไฟไว้ก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่งานระบบซาวน่าเข้ามาทำนะครับ ช่างต่อมาช่างชุดที่ 16 ก็คือช่างระบบโซลาร์เซลล์ครับ ระบบโซลาร์เซลล์ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือมาติดตั้ง ทีหลังนะครับหลังจากที่บ้านเสร็จนะฮะติดตั้งบนหลังคา แต่ว่าในเรื่องของระบบสายต่างๆเนี่ยก็คือช่างไฟฟ้าต้องเตรียมให้พร้อมก่อนนะครับ ช่างต่อมาก็คือช่างระบบจัดสวนนะครับ หรือต่อมาก็คือระบบสระว่ายน้ำแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเพื่อนๆมีประตู ด้านนอกบ้านนะฮะที่ต้องติดตั้งระบบ ออโต้นะครับ ก็ เป็นอีกชุดหนึ่งที่จะมาเกี่ยวพันกับเรา เรียกว่าช่างที่มาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมี 18 19 หรือบางครั้ง 20 ชุดก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะจัดการการทำงานของเขาเนี่ยให้พร้อมนะฮะก็คือจะได้ไม่ติดขัดกันของช่างที่มาทำงานในชุดต่อๆไปเราจะไม่มารื้อมาแก้นะครับ